ซึ่งผมก็มีร้านใหม่มาแนะนำนะครับก็เป็นสปอนเซอร์ใหม่ของผมเองครับก็คือร้าน Smart Shop นะครับซึ่งร้านเนี่ยเป็นร้านที่เพิ่งเปิดใหม่แต่ว่าบอกเลยว่าไม่เกรียนแน่นอนนะครับถ้าเขาเกรียนผมให้เกย์เลยนะครับโอเคนะครับนะก็ให้ทุกคนเนี่ยเลื่อนมาข้างล่างนะครับแล้วก็กดคำว่าดูทั้งหมดนะครับก็จะมีเกมให้คุณเลือกนะครับเช่นเบสบอลนะครับไอซิมูเลเตอร์หรือเป็นแบบ The Kipidi นะครับก็ผมก็จะมาลองให้ดูว่าเขาไม่โกงนะครับก็การผมก็ทำการเติมไปแล้วครับ49นะครับก็กดไปที่คำว่าเติมเงินนะครับสามารถเติมได้3แบบนะครับเป็นอังเปาสแกน wallet หรือธนาคารก็ได้เหมือนกันนะครับโอเคแล้วกดไปที่ร้านค้าเหมือนเดิมนะครับซึ่งผมเนี่ยจะมาลองให้นะครับก็คือเป็นการซื้อ ID นั่นเองนะครับแต่ว่าผมถนัดซื้อตรงนี้มากกว่านะนี่ครับราคาจะอยู่ที่49 บาทพอดีเลยนะครับผมเนี่ยทำการกดไปที่สั่งซื้อสินค้านะครับก็หลังจากที่เราเนี่ยอ่านรายละเอียดเสร็จแล้วแบบว่าถูกใจก็สามารถกดซื้อเลยนะครับผมไอ้น้อง โอเคนะครับแล้วก็ดูกันว่าเนี่ยรหัสนี้เนี่ยจะมีตัวอะไรมากนะครับมาดูซิเอาล่ะหลังจากเราเข้าแล้วเนี่ยก็ทำการกดที่ unit นะครับดูที่ว่าเราได้ตัวอะไรมาบ้างแล้วก็ได้มาประมาณนี้นะครับถ้าคุณตรงนี้เนี่ยคุณก็ได้แบบว่าเป็นตัว mythic ไปเลยนะครับแบบว่าโคตรเจ๋งอ่ะครับก็ส่วนใครอยากได้ราคาถูกๆ ID ที่พร้อมเล่นนะครับก็แนะนำไลน์เลยนะครับ Smart Shop นะครับไม่เกณฑ์แน่นอนนะลิงก์เว็บกับลิงก์เพจเนี่ยผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผมโยก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยผมเนี่ยก็จะมาเริ่มบอกแมพที่มีชื่อว่า Anime Ranger กระดิกเช่นเคยนะครับผมพี่วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละครที่หลายคนน่าจะถูกใจแล้วก็น่าจะชอบกันด้วยก็คืออาจารย์ตัวขาดเอ้ยไม่ใช่อาจารย์โกโจนั่นเองนะครับผมก็บอกเลยว่าผมเพิ่งไปสุ่มได้เมื่อกี้เลยนะครับก็เนี่ยตู้เนี่ยกำลังหายด้วยนะ <laughs> ดูตู้นะครับนี่อีกประมาณ1 นาทีตู้หายจะตื่นมาทันนะครับผม <laughs> ตื่นมาสุ่มทันพอดีนะครับผมมาทุกคน ก็โกโจนะครับอันนี้ก็เป็นเลเวล3เพราะว่าผมบังเอิญเผลอเอาไปลงด้วยเมื่อกี้นะครับลืมมาออกนะครับ <laughs> นี่ครับก็อ่ะประมาณนี้ครับเลเวล3เลเวล3อันนี้คือเลเวล3นะครับเลือดประมาณ700กว่านะ damage 85วิธีการตี4วิฮะ เฮ้ยทำไมตีไวจังอะ เฮ้ยเกมนี้ตัวละครตีไวนี่โกงนะทุกคน แล้วก็ตีหน้าเหมือนมันน่าเป็นตีเดี่ยวนะโอเคตีเดี่ยว ระยะ8น้อยแท้ speed 15นะครับผมโอเคประมาณนี้เราไปลองดูในเกมเลยแล้วกันว่ามันจะ ตึงหรือเปล่านะครับเรา quest ก่อนนะทุกคนโอเคโว้1,000แล้วครับเดี๋ยวรออัปเดตหน้ารอตู้ใหม่เลยทุกคน พร้อมบวกเลยโอ้ย <laughs> ลิ้นพันไปทุกคน let's go มาทุกคนแล้วก็ตัดเข้ามาในเกมกันแล้วนะครับไป ฮัลโหลแกอาจารย์โกโจไปเลย โอ้ยเอ้ยแต่ speed ตั้งต้น เอ้ยเรียกว่านะ speed ตั้งต้นแกไม่15ถือว่าเร็วแล้วคนแบบโดนเดินแบบเดินอย่างเร็วดิเฮ้ยถ้าไปใส่ speed 3นี่แบบเดินแบบแฟตเลยเหรอวะ น่าสนใจ <laughs> ตัวละครแม่งเดินยังไวอยู่ดิเดี๋ยวต้องตามมานี่กดได้เนี่ยลืมเนี่ยมาแล้วโกโจ อาจารย์โกโจเรามาแล้วน้อง ตี10 วิถือว่าไวมากเลยทุกคนดูดิ โคตรโหด ผมว่าไหวอะคนเดียวน่าจะไหวเอ้า what the fuck มันตีไม่โดนวะเสร็จแล้วมันตีไปมันตีไม่โดนวะ อันนี้ ตีตัวหลังอีกแล้วอะไรครับเนี่ย เป็นนิ้วตัวเลยเหรอวะถามจริง <laughs> โอเคทุกคน ขออีกทีขออีกที ขออีกทีขออีกที รอบนี้นะครับเราจะพาไปกับคู่หูของเขานะครับนั่นก็คือ สุคุนะนะครับผม <laughs> เราพาเขาไปกับสุคุนะนะคอมโบคู่หูนะไป โกโจ สุคุนะ อ่ะแถมให้ละหนึ่งเลย <laughs> สองล่างเลยแถมให้แถมให้ อันนี้โกโจนะครับผมเห็นเขาคุยกันว่าโกโจเนี่ย อัปเดตหน้าเนี่ยอาจจะมีการอีโวเกิดขึ้นนะก็ใครที่มีก็อย่าเพิ่งมาลบทิ้งนะครับเก็บไว้ก่อนละกันนะว่าแบบเอ้ยพี่ตัวอีโวไม่ได้พี่ไม่น่าเก่งหรอกพี่ลบทิ้งเลยละกันอะไรเงี้ยอย่าลบนะเจนนะครับเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนนะ ยังไงมันก็น่าจะอีโวได้ครับมา ไปเลยน้อง นี่เลย โกโจแล้วดิ ขนาดสุคุนะมันคุนะ speed 13นะครับ13ใช่13ที่ไหนตัวนี้11นะครับผม มันดูไวกว่าเยอะเลยวะมันต่างแค่2หน่วยนะ ดูไวกว่าเยอะเลยทุกคนดูดิ เป็นไงขอ2คู่หูทุกคนไปแล้ววิ่งไปแล้วโอ้โห นี่แค่แป๊บเดียวนะทุกคนปล่อยมาแค่2ตัวนะไอ้หำนี่แบบยืนแบบยังไม่ทำอะไรเลยนะครับดูดิ <laughs> ยังไม่ทำอะไรเลยจริงๆนะเนี่ยปล่อยแค่2ตัวคือสามารถกดยันบ้านแล้วดูดิ ว้าว เอาละทุกคนนะเดี๋ยวคลิปมาสั้นไปแล้วก็หลังจากผมลงคลิปแรกไปนะก็หลังจากผมก็ยังไม่แจกโค้ดอีกเลยแต่ว่าบอกเลยว่าใครตาม Discord เกมเนี่ย โค้ดแม่งมาทุกวันนะ <laughs> ทุกคนดูโค้ดดิคือคลิปนั้นแหละผมแจกไปแค่นี้ใช่ไหมเนี่ยแจกไปแค่เนี้ย แต่ว่านะครับหลังจากนั้นคือ ฮะ ว้าว <laughs> โคตรเยอะนะครับก็ผมก็ยังใส่ได้ไม่หมดเลยนะครับเดี๋ยวดูว่าผมไม่ได้ใส่อะไรมากนะเพราะว่าผมก็ต้องการหินไปรีออฟด้วยทุกคน ใส่แล้วโอเคอันนี้ล่ะ อันนี้ ไม่นะ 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 <laughs> ไม่นะเหมือนจะใส่หมดแล้วข้างบนเนี่ย โอ้ไม่นะ ไม่ใช่เหมือนผมมันใส่หมดแล้วข้างบนนี้นะ ไม่นะ แย่แล้ว <laughs> 30 เจมเบอร์เฮ้ยขอเลยไหม อุ้ยเบื่อ <laughs> เบื่อ ไม่ได้ นี่ล่ะ ไม่ได้ อันนี้ล่ะ เฮ้ยได้สวยอันนี้ยังไม่ได้ใส่นะ very good อ่าฮะอันนี้ล่ะ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ใส่นะอ่ะ กูใส่ไปแล้วเหรอ <laughs> ไม่นะ จึ๊บ โอ้ เพิ่งรู้ว่า เอ้ย เปิดทำไมอ่ะ เพิ่งรู้ว่ามันแจกเพชรเป็นร้อยเลยเนี่ย โคตรเยอะ เฮ้ย สวย 15 เจมนะครับ อ่ะ สุดท้ายนะครับผม สวย เยี่ยมเลย โอ้ อันนี้ล่ะ 15 โอเค หมดแล้วนะครับผม มาทุกคน เรามาสุ่มหาออฟกันดีกว่า 19 นะทุกคน 19 19 นะครับ มา ขอแบบบึ้มบึ้มเบอร์ โห speed 3 เอามาก่อนก็ได้ไหม ผมไม่อยากเสี่ยงว่ะ มีหินแค่10อันเองอะเอามาก่อน เอามาก่อน เอามาก่อน <laughs> เอามาก่อน ผมไม่อยากเสี่ยงนะครับ โกโจ อ่ะ โกโจ เอาโกโจมีออฟด้วยแล้วกันนะ เดี๋ยวนึงนะทุกคน โกโจซัตโตรุตูโอเค พอเลย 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 ตัวไหนไม่มีอะไร เจนอส เจนอส อ่ะ เจนอส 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 what the hell เฮ้ย สวย พอ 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 ทุกตัวผมต้องมี speed 3หมดในการเติมเพื่อน เอสอ่ะ เอสคือ ไม่ได้ใช้ว่ะ พี่ฉันรู้เหรอ ก็ไม่ได้ใช้ เซเบอร์ เอ้ย มีนี่ว่ะ สุคุนะ ร่าง1 อายังไม่มี ก็จัดเลยละกัน เออ เกินไป เฮ้ย เอาเยอะนะ เอ้ย พอละ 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 แม่ นายเองก็เอาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เป็นแค่ร่างต้นแท้ๆไอ้น้อง กูไม่ใช้ด้วยซ้ำ <laughs> เอาเยอะนะ เฮ้ย เอาเยอะนะเราเนี่ย โอเค เหมือนจะหมดทุกตัวแล้วนะ ที่เหลือก็ไม่ได้ใช้นะทุกคน ทุกคนในคลิปแล้วก็อ้อยเพลงเท่านี้ละกันนะครับผมบ๊ายบายครับ จุกูไอ้น้องเล็ก